สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัท Happy Recycle นะครับ คุณ
กระดาษครับ ผมชื่อกระดาษ
แล้วทำไมคุณกระดาษถึงเลือกมาทำงานกับบริษัทเราล่ะครับ บริษัทเดิมที่คุณอยู่ไม่ดีเหรอครับ
ไอ้ที่เดิมมันก็ดีอยู่แล้วครับผมแต่ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะพัฒนาตัวเองครับอยากจะเปลี่ยนจากกระดาษธรรมดาให้กลายเป็นกระดาษรีไซเคิล
น่าสนใจนะครับ แต่ว่าบริษัทเราเนี่ยต้องการคนเก่ง คนมีประสบการณ์ แล้วก็คนมีคุณภาพมากๆเลยนะ คุณมีประสบการณ์จากที่ทำงานเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
โอ้ยไอเรื่องประสบการณ์เนี่ยขอให้บอกผมเนี่ยมันโชกโชนแต่ว่าคุณอยากจะฟังแบบสั้นๆหรือยาวๆล่ะ
เอาแบบกลางๆก็แล้วกันนะครับ
จะฟังแบบน้ำๆหรือเนื้อๆฟังแบบเปียกๆหรือฟังแบบแห้งดีล่ะ
เอาเนื้อ เอาแบบเผาเลยแล้วกันเนี่ย เล่ามาที่ลีลาอยู่ได้
ใจเย็นครับใจเย็นผมหยอกเล่นครับหยอกเล่นเมื่อก่อนนี่นะผมก็ผิวขาวบริสุทธิ์ผุดพองเนี่ยแหละครับแต่พอเริ่มทำงานปุ๊บสภาพผมก็เริ่มเนื้อตัวมอมแมมอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับเปื้อนหมึกพิมพ์บ้างหมึกปากกาบ้างดินสอบ้างใช้กันสักคุ้มเลยฮะยิ่งสมัยที่บริษัทนะใช้ระบบ print memo ลงกระดาษนะแก้กันแล้วแก้กันอีกคุณเอ้ยเลอะเทอะกันไปหมดตอนแรกๆก็เปื้อนกันแค่ข้างหน้านี่แหละคุณหลังๆค่าตัวแพงขึ้นเขาก็เลยใช้งานให้คุ้มค่าเลยบอกว่าใช้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยแล้วกันก็ดีอยู่เหมือนกันผมว่าใช้ร่างกายคุ้มดีเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรยุดยุด ลียุดเนี่ยแหละเป็นไงบ้างล่ะประสบการณ์ผมพอใช้ได้ไหม
น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ประสบการณ์เยอะดี ไว้เดี๋ยวรอทางผู้บริหารเราพิจารณาก่อนนะครับเชิญคนต่อไปครับ
ผมชื่อขวดครับ เดิมทีผมมีหน้าที่เป็นคนเก็บน้ำที่ทำงานเดิมเขาก็ดีนะ พอผมทำงานเสร็จก็มีคนบริการดีมากๆเลย มีคนมาถอดเสื้อผ้า ถอดหมวก อาบน้ำให้อย่างดี สบายตัวเลยผม
เชิญคนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อเปียกเรียกเต็มๆว่าขยะเปียกเมื่อก่อนชีวิตผมก็ลำบากลำบากชีวิตรันทดมากพวกเขาใช้งานผมอย่างหนักใช้งานทิ้งทิ้งกว้างๆกินไม่หมดมั่งกินเหลือมั่งกินเสร็จกินเหลือก็ไปเทรวมกับขยะอื่นๆสกปรกเปื้อนหมด จะไปเป็นอาหารสัตว์ก็ไม่ได้จะเอาไปทำปุ๋ยหมักเข้าเครื่องหมักปุ๋ยก็ลำบากลำบากอีกชีวิตช่างรันทดเหลือเกินแต่ก็ยังดีนะเหมือนฟ้ามาโปรดอยู่ดีๆวันหนึ่งก็มีพระแม่ระเบียบปรากฏกายขึ้น หลังจากนั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนไป
แยกขยะกันด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าใครไม่แยกนะ
จนทุกวันนี้สภาพก็ดูดีขึ้น ไม่เปรอะเปื้อนไม่สกปรกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว รับผมเข้าทำงานด้วยนะครับ ผมอยากได้ตำแหน่งเป็นปุ๋ยหมัก
A few moments later.
เอาละครับทางเราก็ได้พิจารณากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าพวกคุณทั้ง3คนเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับตามที่ทางเราต้องการนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับพวกคุณผ่านการสัมภาษณ์งานครับขอต้อนรับเข้าสู่บริษัท Happy Recycle จริงๆก็ต้องขอขอบคุณที่ทำงานเดิมของพวกคุณนะครับที่ดูแลเคี่ยวเข็นนะครับทำให้พวกคุณเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพขนาดนี้ว่าแต่ที่ทำงานเดิมของคุณเนี่ยชื่ออะไรนะครับ ศูนย์พัฒนาความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์แห่งชาติครับผม ใช้งานวัสดุให้คุ้มค่าแยกขยะให้ถูกถังสร้างความหวังรีไซเคิลขยะอย่างยั่งยืนด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์พัฒนาความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์แห่งชาติ by NSM Go Zero Waste